เอาสวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พาพี่น้องมาชม ทีมงานต่อวัฒนาครับ เสียต้อครับเสียต้อ ขับโดย เสียส้มครับเสียส้ม <laughs> เมื่อกี้เคยขับให้ ท่องเจริญจิตครับ เป็นใหญ่สังกัดมาอยู่ต่อวัฒนาครับ สำหรับสมเปรี้ยวครับสมเปรี้ยว มาขับรุ่นสิบครับเมื่อนี้ มาขับรุ่นสิบครับ เป็นไงครับเป็นน้ำมันทั้งแท้ ฮะ สิไปนี่ละ คือเป็นนักขับมันทั้งแท้ ฮะ
เจ้าจ้างไรเดียน
ฮะ
จ้างไรเดียน
อยู่เนี่ย
นี่เนี่ยมันมันบ่ทอดจ้าง ไทยจะดีเลย
อ๋อ คือส่งขับจวดแท้ได้มาจากเต็กแล้ว
หลายปีแล้ว
<laughs> ข่อยมาแล้ว <laughs> เออหลายเปียกแล้วเดี๋ยว ไม่ได้ขับดีปะมันมีจักหมวดรุ่นเนี่ย
สาม
ฮะ
สาม
มีหมวดอย่างแน่หมวดให้ปะหมวดเฮ็ดปะ
เฮ็ดเลยประหยัดน้ำมัน
อืมบีเบิ้งด้วย
นี่
อันนี้เฮ็ดเป็นปะเนี่ย
นี่นี่ประหยัดอันนี้ประหยัดน้ำมันอีนี่
ยีนี่ประหยัดน้ำมัน
ซ่าโพด เรียนเฮ็ดละพอนทะเลน้องโอ
นี่เฮ็ด มีมีมี อีกับเฮ็ดปะ
เอาขึ้นมายืนล่ะ
ฮะ
มาไหม
ขึ้นได้อยู่ปะ
ยืนทันเด้
มันสิไฟสิว่าตกเตะเจ้าจะสวิงแห้งนะไฟตกเด้อ เอา
โทษไม่จาก
ฮะ
โทษมันขาดก็เลย
คอนโทรลครับ ตัดยัง ปาด รุ่นสิบครับหรือว่ามาร์คเทนครับ นี่ยัง <laughs> เราหยาดลมเดี๋ยว
ทางเห็นทาง
เสียตัวเอาไปใช้เสียตัว
เฮ้ยว่าไก่เลย
ฮะ
ว่าไก่เลยเขาจ้างเปลี่ยน
ยังก่อน
ว่าไก่หรอเขาจ้างเปลี่ยนเนี่ย
โอ้รถเนี่ย
เออ จ้างมันเปลี่ยน
เขาจ้างเรามาเป็นเดือนเดี๋ยว
เออน้ำมันเขา
โอ้เฮ็ดยังนี่กำลังเฮ็ดยัง
บ้านบ้านบ่ท่อ
โอ้ เนี่ย
เออ
โอ้เป็นปั๊มน้ำมันปตทครับ เอาเขาคือขุดเอาดินอยู่แน่เองสิเขาบอกถมอื่นมาถม
นี่ระดับมัน
ฮะ ใส่ระดับมัน
นี่แล้ว
พูดอ่ะ
เออไม่เหินไปพูด
โอ้ นี่เป็นระดับมัน เขา เอา มันก็ต่ำกว่าถนน
จังหวะไม่ได้แต่ได้เดี๋ยว
โอ้เร็วสิดใส่สิดใส่เลยวะ ชวบ ปา ดึกใส่ของได้เล่นมันนี่ขี้ดินเนี่ย
เออ
ฮะ
เออถึงเลยก็จบครับเนี่ยเดี๋ยวมาป้าหางยา
ฮะ
หางยาเตรียมไปกิน
เออ โยนสิทธิ์มา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยลงก่อน เจ้าขับเร็วโพด
วันนี้วันนี้แม่ไม่เล็กเท่าไหร่นี่
เจ้าขับเร็วโพดวะพยานไปตก สมเปรี้ยวครับสมเปรี้ยว โอ้ โหดขนาดเลยวะ มาตายยังยั่งรถอ่ะเอา <laughs> แมคโครซิ่งครับแมคโครซิ่ง โอ้หลังปูกี้ได้ เสริม ขั้นเล็กแล้ว อันนี้ก็ประมาณ ถึงสามปีหรือยังครับ ประมาณสามสี่ปีแล้วนั่นเนี่ย ลุยงานอย่างเดียวครับตอนนี้ ไม่เคยจอดครับ <laughs> เรียกว่าไม่เคยจอดเลยครับ เสียต่อพาลุยงานตลอดเลยครับ สร้างเป็นปั๊มน้ำมันปตทครับ ที่นี่ โอ้สิบล้อมีแต่คันใหม่ๆว่ะ คุณครับ โอ้เบิง เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมรถ มาร์คไฟคันนั้นครับ ยังใช้งานได้อยู่ไหม โอ้ KOBELCO ครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ครับผมสี่สูบ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแรงครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดตันครับตัวนี้ครับ ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเกือบยี่สิบสองตันครับ KOBELCO SK สองร้อยรุ่นสิบครับ เอ้พี่น้อง รุ่นสิบคือ ส่งเก่าแถวเนาะ พี่น้องอาจจะคิดคือผมครับ รุ่นสิบ แต่ว่าผ่านงาน หลายครับคันนี้ น่าจะประมาณ สี่ปีห้าปีนี่แหละครับผม ประมาณสี่ปี ถ้าผมเดาไม่ผิดครับเพราะว่าเคยได้ยินข่าวว่าเสีย เสียต้อไปออกครับ เมื่อประมาณสักสี่ปีก่อนครับ โดดเด่นในเรื่องความเร็วครับ สำหรับ KOBELCO ครับ ตักใส่สิบล้อ เอฟ เอ็กซ์ แซด ครับผม สามหกศูนย์ ครับสั่งปั๊มน้ำมันปตทครับพี่น้อง อยู่ระหว่างเส้น หนองบัวลำพูนะครับโนนสังครับ หนองบัวลำพูโนนสัง เลยบ้านวังหมื่นมาครับนี่ ก่อนจะถึงหนองบัวลำพูครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปชม เจ้าคันนี้ครับ ขุดว่างถังก็สิขุดจังสี่เนาะเนี่ย รุ่นห้าครับรุ่นห้า โอ้โห ใช้งานใช้งาน รถทำงานครับ โอ้มักแต่รถนี่แล้วครับ รถไถนี่แล้วพี่น้อง พี่แดพร้อม สำบายเลยแนวนี่ สวัสดีครับ
อ้าวมีสติกเกอร์ว่ะ
ฮะ
สติกเกอร์มีว่ะ
มีอยู่ครับมีอยู่
โอ้ยผมอยากได้อยู่นะโอ้ย ผมเบิ่งสุคลิปจะว่าจะติดตามอยู่ผมไป
ครับผมครับผม
เบิ่งสุคลิปเลย
ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณอะไรครับ
หน้าที่บดอย่างเดียวเดี๋ยว
ครับงานครับ
เหยียบอย่างเดียวเล่นมา
ครับเหยียบอย่างเดียวเลยหาเขาเจ้าอยู่
<laughs> ฮะ โอ้ มันมาเปียดออกเบิดเดี๋ยวนี้
อันนี้เขาเจ้ายังไม่ได้ไถออกครับหาเขาก็
มันจะตันตัวนี้
ตอนนี้ เรียนมันอยู่ประมาณสิบสองสิบสามตันนี่แหละครับ
โอ้
สิบสาม
บดอย่างเดียวเลยตัวนี้ เอานี่มันบ่ออกบ่
มันเผาอยู่ครับหาออก
ขาออกอยู่
ครับ แล้วก็ดีเลยติดท้ายรถ
ครับครับ
งามเลยครับ
<laughs> รถบดครับรถบด ครับยังได้รถบด
เที่ยวเดินหน้าถอยหลังก็คือ
โอ
แล้วก็มีสั้น
้
เดินช้าเดินเร็ว
เนี่ย
ครับ
อันไหนสั้นมัน
พวกนี้ครับ
โอ
มันจะเป็นแบบดึงขึ้นห้องก็สีสั้น
้ อันอันนั้นสิเป็นสั้น
ครับ
เออ
ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้มันแปลงมาเบิดเลยครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเดินซ่า
เด้อ
ถ้าดึงถึงก็จะเป็นแล่นเร็วแล่นซ่าไอ้ที่
โอ้เขาดึงขึ้นมันสิแล่นเร็วเป็นกระต่ายวะเถอะ
ครับ งานครับ ตัวนี้ก็เป็นแค่เดินหน้าถอยหลัง
ครับ
ครับเลี้ยวเออแล้วก็
เอาบดเบิ่งดูบดเบิ่งดู
มันบ่ค่อยสั่นเนอะ <laughs> มันฮ้อน
ฮะ
จอดพักอยู่
อ๋อ เอา ขันมันฮ้อนมันก็บ่ค่อยสั่นบ่
มันเก่าอะครับ
มันใส่อิหยังตัวสั่นใส่ไฮดรอลิกบ่
ปั๊ม
ปั๊มไฮดรอลิกมันบ่
ปั๊มคล้ายๆว่ามีลูกเวียงข้างในอะครับ
อ๋อ ได้เบิ่งทั้งรถแมคโครได้เบิ่งทั้งรถบดครับมาหม่องนี้ได้เบิ่งทั้งรถไถ โอ้ดินทรายเหยียบบดอย่างเดียวเลย คันเฮาบดแล้วจังซี่รถสิบล้อเหยียบมันยุบบ่
ยุบอยู่ครับ
ยุบคือเก่าหั่นบ่
ครับเพราะว่าดินมันเปียกมันบวม
อืม ถึงเฮาสิบดแล้วมันก็เหยียบนั่นคือเก่าว่าติ
เราก็ได้หลายครับ
ครับผม โอ้ พาพี่น้องขี่รถบดครับ <laughs> พาพี่น้องขี่รถบด นี่ครับ เหยียบยังยุบยุบคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับเหยียบยังมุมมุมคือเก่า หวานเป็นดินบวมเนาะครับเนาะดินเปียก ดินทรายอมน้ำครับ อมความชื้นไว้หลาย โชเฟอร์ว่าแนว แนวสะเทือนมันมันห่างแล้วครับ มันบ่ค่อยสั่นครับสั่นบ่แห้ง ปกติมันจะต้อง ผมเนาะครับเนาะ แนวสั่นมันนี่ งานสร้างปั๊มน้ำมัน นึกว่าเขาจะได้เอาดินมาใส่ครับ เขามีแต่ขุดออกครับ เขาไม่ได้เอาดินมาใส่นะครับมีแต่ขุดออกครับนี่ นี่ครับ ระดับ หรือว่าเขาจะเอาหน้า หรือว่าเขาจะเอาดินใหม่มาลง ไม่รู้นะครับ โอ้ บวมครับบวมเออ เกือบหมด เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ พอไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดติดตามช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม ดูคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะพาไป โน่นนะครับ ไปดูแถว ที่ทำงานของเสียปอครับ ว่าเป็นไง ได้ข่าวว่า ทางขึ้นตอนนี้ชันมากเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดี